สวัสดีจ้าพบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณเรามาดูกันซิว่าช่วงนี้คุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องกับดวงของคุณบ้างไหมนะเช่นเดิมนะเป็น random นะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของช่องเราพลังงานดีๆของช่องเรานะคะถ้าใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks นะเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาดูกันซิว่าการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้คุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะช่วงนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิโฟกัสมาที่พลังงานของไพ่นะช่วงนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังขอสิบใบก่อนนะแม่สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบช่วงนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร เกิดขึ้นกับคุณบ้างนะมาดูกันซิว่าช่วงนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างสามดาบอ่ะพลังงานของคุณสามดาบคุณอาจจะมีเรื่องเสียใจเรื่องผิดหวังมามีเรื่องไม่สบายใจมานะพลังงานของใครบางคนอาจจะมีปัญหาความรักอกหักมาอ่าเจอรักที่ไม่ดีเนาะหรือถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาความรักพลังงานของใครบางคนก็อาจจะมีปัญหา มีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องผิดหวังมีเรื่องเครียดมีเรื่องกังวลมีเรื่องที่ มันไม่ดีอ่ะเออเกี่ยวกับสภาวะสภาวะจิตใจหรือว่าทางความรู้สึกของเรานะไพ่สามดาบเป็นไพ่ที่แน่นอนมีเหตุที่ไม่โอเคอยู่แล้วเกิดขึ้นอ่ะพลังงานของไพ่สามดาบขึ้นมานะเราสามดาบนี้เราไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสกับเรื่องความรักอย่างเดียวแต่ถ้าพลังงานหน้าไพ่เปิดขึ้นมาใบต่อๆไปเนี่ยอ่ามันสอดคล้องกันเกี่ยวกับเรื่องความรักเราก็จะต้องพูดถึงเรื่องความรักอ่ะแต่ทีนี้เรามาดูก่อนว่าใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบเนี่ยแน่นอนคุณมีเรื่องผิดหวังเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอ่ามีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นมาเนาะไม่รู้สิว่าเป็นเรื่องอะไรอ่ะมาดูก่อนว่าความเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้อ่าหนึ่งถ้วยโอ้โห ชีวิตใหม่อ่ะเออเหมือนกับว่ามันมันมีเรื่องไม่โอเคเกิดขึ้นมีเรื่องเสียใจเกิดขึ้นและมีเรื่องผิดหวังเกิดขึ้นและแล้วต่อจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะหนึ่งถ้วยนะถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักบอกเลยถ้าใครเคยอกหักเคยมีปัญหาความรักเคยมีเรื่องที่อ่าเสียอกเสียใจในเรื่องความรักต่อมาคุณมีโอกาสแล้วนะต่อจากนี้เนี่ยเหมือนว่าคุณจะผ่านปัญหาตรงนั้นและแล้วคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่รักที่ดีรักที่สดชื่นรักที่สดใสนะหรือเจอความรักดีๆเข้ามาบ้างแล้วหรืออาจจะมีคนมาดามใจมาเยียวยาจิตใจให้คุณก็ได้นะพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยเป็นพลังงานการเติมเต็มพลังงานข่าวดีพลังงานเรื่องดีสิ่งดีเกิดขึ้นนะมันเหมือนกับว่ากำลังแบบพ้นพ้นผ่าน พ้นผ่านเคราะห์พ้นผ่านสิ่งไม่ดีพลังงานของเด็กถือเหรียญโอ้ยการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนถ้าก่อนหน้านี้ ต้องบอกอย่างนี้ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยการเงินไม่ดีหรือไม่มีโชคไม่มีลาภต่อจากนี้ดวงจะเปลี่ยนและต่อจากนี้คุณจะมีการเงินที่ดีคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอ่าหนึ่งถ้วยเด็กถือเหรียญมาเจ็ดไม้เท้าการต่อสู้นะปัญหาอุปสรรคนะหรือว่าคืออาจจะมีปัญหาบ้างอาจจะมีอุปสรรคบ้างหรืออาจจะมีเรื่องที่จะต้องต่อสู้บ้างอาจจะมีอะไรที่ต้องแบบให้มันก้าวข้ามผ่านไปให้ได้มั่งแต่ทีนี้เนี่ยไพ่เจ็ด เจ็ดไม้เท้าคือไพ่ของคนที่ไม่ยอมแพ้ไพ่ของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาไพ่ของคนที่อ๋อไม่ได้อยู่นิ่งไพ่คนที่มีความเพียรมีความพยายามไพ่ของคนที่พยายามต่อสู้มาตลอดดิ้นรนมาตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นในสิ่งตรงนี้เขาบอกว่าจุดเปลี่ยนอะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้อ่ะเจ็ดไม้เท้ากับเจ็ด ดาบ เจ็ดไม้กับเจ็ดดาบ แน่นอนนะคุณอาจจะเคยเจอคนหักหลังเจอคนทรยศเจอคนนินทากล่าวร้ายเออเจอคนอะไรก็ช่างที่มันไม่ไม่โอเคอะนะคุณพยายามต่อสู้กับปัญหานี้มาพยายามฟันฝ่ากับเรื่องนี้มาเออเห็นไหมเจ็ดไม้เท้าเจ็ดดาบขึ้นมาพลังงานใบต่อไปหนึ่งเหรียญนะเห็นไหมคือคุณจะได้รับโอกาสได้รับการสนับสนุนได้รับความดีได้รับโชคดีได้รับเรื่องราวดีๆรับสิ่งดีถ้าคุณมีปัญหานะมันต้องบอกเลยว่าตรงนี้นะคือคือสิ่งที่คุณพยายามต่อสู้ดิ้นรนมาตลอดสิ่งที่คุณพยายามอะไรอย่างนี้มาตลอดเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญมาตรงนี้เป็นโชคดีโอกาสดีท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนของคุณนะต่อจากนี้เนี่ย มันจะไม่ต้องต่อสู้แล้วอืม มันจะหลุดพ้นจากอุปสรรคและคุณจะผ่านมันไปได้คุณจะฟันฝ่ามันไปได้คุณจะมีเขาเรียกว่าได้ไปต่ออะไรประมาณนี้ทีนี้ไพ่หนึ่งเหรียญคือโอกาส ช่องทางการเงินหรือโชคลาภถ้าก่อนอันนี้คุณไม่มีโชคเลยผิดหวังมาตลอดอ่าไม่มีโชคไม่มีลาภเลยผิดหวังมาตลอดอ่ะมีโอกาสมีโชคแล้วนะต่อจากนี้นะหรือ คือคุณมีโอกาสได้อะไรใหม่ๆด้วยได้ของมีค่าได้รถได้บ้านได้ของใหญ่ของชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือได้เงินก้อนใหญ่ด้วยหรือมีโชคแบบฟลุกๆก็ได้หรือช่องทางการทำกินทำเงินช่องทางการทำมาหากินคุณก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะพลังงานของไพ่หนึ่งเหรียญโอ้โชคดีนะเนี่ยนะคุณคือคุณจะผ่านเรื่องที่มันดาวอะเรื่องที่มันทำให้ให้ความรู้สึกคุณดาวคุณจะผ่านเรื่องที่คุณทำให้แบบความรู้สึกคุณแบบใจใจใจไม่ดีอะหรือว่ารู้สึกที่เสียใจอะคุณจะผ่านมันไปได้แล้วมีสิ่งเติมเต็มมีสิ่งทดแทนสิ่งชดเชยมาให้นะไพ่ The Hanged Man นะ การตื่นรู้นะการตื่นรู้การหลุดพ้นนะ ความใจเย็นนะความอดทนนะไพ่บอกเช่นนี้ นะอดทนใจเย็นตื่นรู้หรือสิ่งที่คุณรอคอยมานานสิ่งที่คุณรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วหรือปัญหา นะปัญหาที่คุณแบบเจอกับวังวนเดิมๆปัญหาเดิมๆนะการวนเวียนอยู่กับลูปเดิมเนี่ยในปัญหานี้ในเรื่องนี้ในสิ่งนี้เออนะถ้าเป็นความรักก็คือว่าเออ รักกับคนเนี้ย ก็เจอแต่ปัญหาเดิมๆเจอแต่เรื่องเดิมๆอ่ะถ้าอันนี้ยกตัวอย่างถ้าเป็นเรื่องการงานคืออยู่งานตรงเนี้ยก็เจอกับเรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆอ่ะถ้าเจอกับอะไรที่แบบวนลูปอยู่กับคุณเนี่ยแต่อย่างนี้เนี่ยคือคุณจะได้หลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้นถ้าเป็นปัญหาการเงินก็คือเหมือนประมาณว่าอ่าเงินมีมาก็หมดมีก็หมดอะไรอย่างเนี้ยคือได้ก็หมดคือมันเป็นวนอยู่กับลูปเดิมปัญหาเดิมอ่ะสิ่งเดิมสิ่งเก่าอ่ะตรงเนี้ยอาจจะมีความมองเห็นว่าคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งตรงนั้นแล้วนะคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งตรงนั้นแล้วนะแล้วคุณก็จะได้แบบไม่ต้องเจอกับปัญหาเก่าๆเดิมๆแบบนั้นแล้วนะมันจะดีขึ้นหลุดพ้นจากสิ่งตรงนั้นอาราชินีดาบเห็นไหมคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำคนที่กล้าต่อสู้คนที่กล้าเผชิญคุณมีโอกาสที่จะชนะนะคุณมีโอกาสที่จะชนะคุณมีโอกาสที่จะผ่านมันไปได้ถ้าถามว่าจุดเปลี่ยนตรงนี้จุดเปลี่ยนของคุณคือคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยสติปัญญาความฉลาดและความแข็งแข็งแกร่งของตัวคุณเองเออประมาณนี้ด้วยนะ The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาครูบาอาจารย์อ่ะ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะช่วงนี้ อ่าพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยก็จะดีช่วงนี้ทำจิตให้เป็นสมาธิหน่อยก็จะดีนะช่วงนี้อ่าเขาเรียกว่าสวดมนต์หน่อยก็จะดีหรือมูการไหว้อะไรก็จะดีนะดวงของคุณนะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับความสงบดวงของคุณเนี่ยอยู่กับปัญญาแห่งครูบาอาจารย์นะที่จะเป็นแสงสว่างนำทางให้กับคุณนะประมาณนี้ไพ่ฤาษีขึ้นมาแล้วก็ไพ่เดทอะจบสิ้นอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะสิ้นสุด กับอะไรที่มันไม่โอเคนะ จุดเปลี่ยนจะเกิดขึ้นนะ เพราะว่าไพ่ Death คือไพ่การจบการสิ้นสุดเพื่อให้ได้กำเนิดและเกิดใหม่ คือเหมือนว่ายอมตายเพื่อที่จะได้เกิดใหม่ ที่มันดีกว่าเดิมสุขกว่าเดิมไฉไลกว่าเดิมอ่ามีความเขาเรียกว่า abundance สมบูรณ์แบบกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ยคือคุณจะสิ้นสุดปัญหา นะสิ้นสุดคือมันเป็นจุดเปลี่ยนอะเพราะว่าอ่าคอนเทนต์ของเราคือ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ทีนี้ไพ่ Death ขึ้นมาคือการ transformer คือการเปลี่ยนแปลงสิ้นสุดจบสิ้น ถ้าเป็นความรักก็รักที่ไม่ดี คนที่ไม่ดีอ่าที่มาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คุณก็จะสิ้นสุดลงนะ มีการจบสิ้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อาจจะเจอคนใหม่ที่ดี หรืออาจจะไม่เจอคนใหม่แต่มีชีวิตใหม่ที่หลุดพ้นจากวังวนแห่งความเสียใจ อ่ากับเรื่องนั้นๆกับคนนั้นๆแล้วก็ชีวิตได้มีชีวาขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขออีกห้าใบ นะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะมันจะจบสิ้นปัญหาจบสิ้นสิ่งไม่ดีจบสิ้นคนไม่ดีจบสิ้นนะวิบากกรรมอะไรต่างๆนะอ่ะ มาดูซิการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นอ่าเป็นไพ่อ่าแปดไม้เท้า ทีเนี้ยไพ่แปดไม้เท้าต้องบอกเลยนะคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีชีวิตจะมีความเติบโตก้าวหน้าขึ้นธุรกิจกิจการสิ่งที่ทำอยู่ถ้าก่อนหน้านี้มันไม่ work ก่อนหน้านี้มันไม่ดีก่อนหน้านี้มันไม่รุ่งเรืองก่อนหน้านี้มันไม่ได้ดั่งใจต่อไปนี้มันจะมีความรุ่งเรืองมี work work กว่าเดิมแล้วมีความเจริญก้าวหน้าอ่ามีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกว่าเดิมมีโอกาสขยับขยายอะไรต่างๆไปในทางที่ดีเกิดขึ้นนะไพ่สิบถ้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสุขความสำเร็จความสมหวังเกิดขึ้นนะอ่า ครอบครัวคนรอบข้างบริวารดีนะความสัมพันธ์ที่ดีมีโอกาสเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะมีการเปลี่ยนแปลงและชีวิตจะมีความสุข นะมันจะจบสิ้นปัญหาจบสิ้นทุกข์จบสิ้นเคราะห์กรรมนะถ้าเป็นเรื่องการงานเห็นไหมงานคุณจะดีงานคุณจะเลิศสิ่งที่คุณทำอยู่จะเติบโตจะก้าวหน้าเออนะจะเขาเรียกว่าจะค่อยๆไปไปในเวที่มันเออดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนคุณจะได้ move on จากอดีตที่ไม่ดีคุณจะได้ move on จากเรื่องราวที่ไม่ดีคุณจะแปดถ้วยมาคุณจะได้หันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหันหลังให้กับอะไรที่มันไม่โอเคกับคุณหันหลังให้กับอะไรคือคุณเนี่ยคุณจะได้เดินออกจากปัญหานั้นเดินออกจากสถานการณ์นั้นเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นๆเดินออกจากอะไรก็ช่างที่มันไม่ดีถ้าคุณไปเจองานที่ไม่ดีคุณก็จะได้เดินออกคุณก็จะได้ออกจากงานนั้นๆเลยลาออกหรือออกจากงานที่แบบมันไม่ดีฉันไม่ชอบฉันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานหรือความรักหรืออะไรก็ช่างเนี่ยคุณจะได้ออกจากตรงนั้นแปดถ้วยนะ อันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็นเคส by เคส ไม่ใช่เรื่องใช่ดวงของทุกคนนะ ถ้าคุณเจอกับเหตุการณ์ที่เต้ยพูดมาเมื่อต้นคลิปเนี่ย ก็แสดงว่าเนี่ยจุดเปลี่ยนของคุณมันจะเกิดขึ้นและ มันกำลังจะเปลี่ยนและมันกำลังจะดีและมันกำลังจะ move on จากอ่าปัญหาได้แล้ว มันกำลังจะ move on จากอ่าอะไรที่มันไม่โอเคได้แล้วนะ พลังงานใบต่อไปพลังงาน The High Priestess นะ The High Priestess ช่วงนี้บอกเลยนะ ใครที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครที่เกี่ยวข้องกับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ บอกเลยช่วงนี้นะ คือคือมันเป็นพลังงานที่ว่า เอาเรื่องความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะให้คุณเนี่ยกราบไหว้บูชาขอพรหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้นะถ้าคุณไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้กำลังจะบอกว่าช่วงนี้นะไพ่ The High Priestess เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะของอารมณ์มันช่วงการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายด้วย The High Priestess ตรงเนี้ยอ่ามันมีแถบขาวแถบดำเกิดขึ้นเห็นไหมถ้าเปรียบก็เสมือนว่ามีนรกมีสวรรค์อ่า The High Priestess ตรงเนี้ยเป็นเทพีพระจันทร์อ่าเป็นผู้มีเวทมนต์คาถาเป็นผู้ที่หยั่งรู้อ่าคุณงามความดีและความชั่วอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทพีพระจันทร์ The High Priestess ออกมาตรงเนี้ยถ้าเปรียบเสมือนเป็นอารมณ์ก็อยู่ในช่วงที่จังหวะอารมณ์ของคุณอาจจะขึ้นและลงได้อ่าอยู่ในช่วงสภาวะที่อ่ามีไพ่บอกว่า สองเหรียญตรงนี้ให้ปรับ ปรับสมดุลปรับ balance ปรับอารมณ์ปรับตัวปรับความเข้าใจปรับความคิดอ่าให้มันมีความสมดุลมีความ balance เกิดขึ้นทีนี้ The High Priestess ตรงเนี้ยถ้าเราทำความเข้าใจตรงนี้นะอ่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่จังหวะอ่าสองอารมณ์สองขั้วอยู่ในช่วงนี้อ่าอยู่ในช่วงคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวอารมณ์สงบเดี๋ยวอารมณ์ฉุนเฉียวหรืออาจจะเป็นช่วงที่มันเป็นการปรับสภาพของภายในของคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่แบบใครที่ไม่ไม่เข้าใจเรื่องนี้อ่ะคุณจะไม่ไม่เข้าใจเลยถ้าสิ่งที่เต้ยจะพูดต่อไปเนี้ย ไพ่อ่ะไพ่ Death ขึ้นมา The High Priestess ขึ้นมาตรงเนี้ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายพลังงานภายในนะอ่าคำว่าเปลี่ยนถ่ายพลังงานภายในเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่จังหวะ จังหวะของรอยต่ออารมณ์รอยต่อพลังงานภายในอ่าหรือเปรียบเสมือนว่าถ้าเรายกตัวอย่างให้ดูง่ายๆคือเปรียบเสมือนว่าช่วงที่เราอ่ะอ่าสมมติว่า ย้ายประเทศอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างย้ายประเทศเราเคยอยู่ประเทศไทยแล้วย้ายไปอยู่ประเทศนอกอ่าเมืองเขาประเทศเขาอากาศเขาเวลาของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับบ้านเราเมืองเราก็อยู่ในช่วงปรับอ่ะเออปรับให้มันเข้าปรับให้มันสมดุลอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะถ้าคุณฟังเต้ยแล้วเข้าใจเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเออมันเป็นอยู่ช่วงปรับปรับตัวอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคุณฟังแล้วแบบไม่เข้าใจก็คือนั่นแหละไม่เข้าใจอ่าไม่ได้ว่าโง่นะแต่คือไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจ <laughs> เท่านั้นแหละอ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้พลังงานของใครบางคนเป็นแบบนี้อยู่อ่าอยู่ในช่วงที่ปรับปรับให้มันสมดุลปรับให้มัน balance นะปรับให้มันเข้าที่เข้าทางปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์เออนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่ จุดเปลี่ยนจุดถ่ายของพลังงานภายในของใครบางคนก็อาจเป็นไปได้นะโอเคนะนี่คือการเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ากับช่วงจังหวะเวลานี้ของดวงชะตาคุณนะพลังงานคุณดีอยู่นะมันกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะมันเป็นการ transformer เป็นการเปลี่ยนแปลงสิ้นสุดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันสดชื่นสดใสแล้วก็โอเคขึ้นนะคะโอเคนะประมาณนี้นะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะสวัสดีจ้า